โอเค สวัสดีครับ ผม Boom Street Magic แล้ววันนี้ผมมาอยู่กับศิษย์เอกของผม B'beer SteetMagic วันนี้ไปทำอะไรครับ
ครับเดี๋ยวจะมาทำอะไรพิเศษพิเศษกับไพ่สำรับนี้นะครับ
โอเค มาทำอะไรพิเศษพิเศษกับไพ่สำรับนี้นะครับ โอเค อ่ะ เริ่มกันเลยคุณเบียร์ ตัดไพ่นะครับ ปึ๊บ เบอร์อะไรหงายขึ้นมาแหม่มครับแหม่มดอกจิกหงายขึ้นมา
เบอร์แหม่มครับ
เอาแล้วมันหงายขึ้นมาได้ยังไงวะ โหแม่งไวเว้ย
มายากลครับผม
กลนี้ฝึกยากไหมครับ
ยากครับนานมากครับผม
นานมากนะครับ โอเค เริ่มต่อครับ มีตก เฮ้ย มึงพลิกมือเดียวเหรอ
แหม่ม
ครับ ใช่ใช่แหม่ม
ข้าวหลามตัด
ครับ อ๋อ คือคุณจะหาแหม่มออกมาทีละใบใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ให้ครบ 4ใบใช่ไหม
ใช่
เอาแล้วครับ จังหวะนี้
ทำไว้ก่อน
เบอร์แหม่มยังอยู่นะครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้น ปึ๊บ ปึ๊บ หืม แหม่ม โอเคครับ แหม่มโพแดง
แหม่มโพแดงก็มาแล้ว
ครับ ก็มาด้วย ทีนี้เหลือแหม่มใบสุดท้ายแล้วนะครับ
จะทำไว้
แล้วมันหงายขึ้นมาได้ยังไงวะ มือแม่งไหว แม่งต้องพลิกอะ มันพลิกยังไงมันวะ โอเคครับ
โอเคนะฮะ
ยังไงต่อครับ
ดูดีฮะดูดี
หืม คุณโยนไพ่อะไรลงไป <laughs> เบอร์อะไรครับ เบอร์แหม่ม โชว์ครับ เบอร์แหม่มครับ
ไม่น่าจะใช่นะฮะ
ทำไมครับ อ้าว เบอร์เอ <laughs> แป๊กเหรอครับ
แต่ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไรผมเปลี่ยนไพ่ได้ครับ
ฮะ ทำไงอะ ดีดแต๊กแต๊กแต๊ก3ครั้ง เฮ้ย เย็ดโด
แมจิกครับผม
โอ้ สุดยอด ขอบคุณครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับผม บ๊ายบาย